จบปับตีติดเลยครับพี่เอ็ดดี้สารคามได้สองแต้มในสนาม เรามาดูกันในไม้ต่อไปฮะ <coughs> ไม้เมื่อกี้ผมทางด้านพี่เอ็ดดี้ตีแก่นออก นะครับก็ต้องเริ่มไม้ใหม่ไม่มีใครได้แต้มครับ จบขึ้นมาพี่สมชายตึบโอ้โห เอาครับคุมโซนอยู่ประมาณศอกหนึ่งฮะ เปียกอำนาจเจริญเข้าวงมาครับ ตีเลยปั๊บ ตีแบบสะกิดอีกแล้วผมพี่เปียก ยกมาปั๊บใบที่สองติดครับผมและได้สองแต้มในสนามครับผมใบนี้ <coughs> เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ฮะ ทางด้านพี่สมชายหยินมีลาบครับเข้าวงมา จบขึ้นมาครับ ตึบลูกนี้แรงครับผมโอ้โหหลุดไปเลย ยืนอึ้งนิดนึงครับพี่ชายพี่สมชายทำไมแรงจังวะ จบขึ้นมาใหม่ครับแล้วลูกนี้แรงอีกหรือเปล่าฮะ โอ้โหอ้าว พี่เห็นที่มองหน้าพี่สมชายเฮ้ย อะไรวะเนี่ย พี่สมชายยืนเท้าเอวเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้โหสองใบครับผมนะ สนามแข็งจัด อือหือ ยืนงง ในวงรอบชิงครับ จบขึ้นมาครับ ตึบ โอ้โหสนามแม่งแข็งแล้วมันขึ้นยากนะทุกคน เอาครับเรามาดูว่าพี่เอ็ดดี้สารคามครับเข้าวงมา จบมาปับตีติดเลยครับพี่เอ็ดดี้สารคามได้สองแต้มในสนาม โอ้โห เอาครับเรามาดูว่าผมลูกนี้ปีนศิลาชัย เข้ามา นี่ จบครับ ตึบ โอ้โหขึ้นดีทุกใบจริงๆฮะ พี่เอ็ดดี้สารคามก็ไม่สนใจครับเข้าวงมาได้จบมาปาบ งับขางับขาอย่างเดียวเลยฮะพี่เอ็ดดี้สารคามฮะ ยกมา ปึ๊บ โดนเป็นติดจริงๆนะพี่เอ็ดดี้ เอาครับลูกนี้ครับ พี่หินศิลาชัยเข้าวงมา จบขึ้นมาครับ ตึบ ต่ำครับผมใบนี้ <coughs> ในสนามนี่ยังเสียอยู่หนึ่งแต้มอยู่นะฮะ โอ้โหแล้วไม่ตีไม่ได้แล้วผมลูกนี้พี่เปียกอำนาจเจริญ เอาครับลูกนี้เข้าวงมาครับ ลูกนี้ พี่เปียก จะ จบขึ้นมาครับ ตึบแล้วตามโอ้โห ลูกนี้ตีส่วนรับเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้โหตีโดนรับสามตีติดรับสี่โอ้โหพลาดด้วยกันทั้งสองทีมเลยฮะ จบมาปับ พีเอสดีก็ไม่พลาดครับผมอย่างนี้